กำลังถ่ายอยู่
เจริญพรท่านผู้ชมและผู้ฟัง ทุกท่าน วันนี้ อาตมาภาพ ได้จัดงานทอดพระป่าสามัคคีเพื่อซื้อที่ดิน มอบให้กับโรงพยาบาลจำนวนสิบไร่ เป็นเงินสิบหกล้านบาท ซึ่งวันนี้ ก็ได้รับปัจจัยจากคณะ ผู้ใจบุญ ที่มาร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่า นะก็ประมาณเก้าล้าน เก้าล้านเศษๆก็ยังไม่ ไม่พอ นะที่จะ ซื้อที่ก็คงจะเอาจำนวนนี้ไปมอบให้กับเจ้าของที่เสียก่อน นะเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน มีศรัทธามีความตั้งใจที่จะร่วมบุญกับอาตมา ซื้อที่มอบให้กับโรงพยาบาล หนองแค จังหวัดสระบุรีจำนวนสิบไร่ ซึ่งขณะนี้ก็ยังคงขาดอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาท นะ ตารางวาหนึ่งก็ สี่พัน บาท นะท่านจะรับเป็นเจ้าภาพ เป็นตารางวาหรือจะทำบุญตามกำลังศรัทธา ก็ได้ติดต่อที่โรงพยาบาล หนองแคหรือจะติดต่อมาที่อาตมา พระครูวิทิตการหลวงพ่อชมวัดโคกมะตูมก็ได้เพราะจะเป็น กองทุน นะ คงจะเปิดโอกาสให้โยมทุกท่านได้ร่วมบุญกัน นะอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุกับ ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ท่านผู้ชมและท่านที่ได้ร่วมทำบุญ บริจาคซื้อที่ดิน มา นี้ นะก็ขออนุโมทนาสาธุ กับญาติโยมทุกๆท่าน นะยังกองบุญนี้ก็ยังเปิดโอกาสรับ กองบุญอยู่ นะมีกำลังมากก็ช่วยกันมากมีกำลังน้อยก็ช่วยกันน้อย นะเป็นที่สถานที่ ดูแลผู้เจ็บไข้ได้ป่วย นะซึ่งโรงพยาบาลหนองแค มีสถานที่คับแคบ นะ มาญาติ ผู้ป่วยหรือญาติพี่น้องที่ไปใช้บริการต้องจอดรถบนถนน ใหญ่ นะเพราะฉะนั้น อาตมาภาพเห็นความจำเป็นแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองแคก็เห็นความจำเป็นที่จะ จัดดูแล ญาติพี่น้องให้ความอำนวยความสะดวก นะจะเป็นตึกผู้สูงอายุทุกอย่าง นั้น จะพัฒนา จะทำอาคารต่างๆไม่ได้ถ้าไม่มีพื้นที่ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้จึงเป็นที่รองรับ แม้แต่เรา ทำมาค้าขาย ทำนาทำไร่อยู่อาศัยก็ต้องอาศัยแผ่นดินเพราะฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน จะร่วมทำบุญซื้อที่ดินมอบให้กับโรงพยาบาล ก็ประสานโรงพยาบาลหนองแคหรือวัดโคกมะตูมก็ได้จึงขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่มาร่วมงานทอดพระป่าสามัคคีขึ้นในวันนี้ในท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลทั้งหลายที่อาตมาได้บำเพ็ญมาและญาติโยมได้ปฏิบัติมาจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยส่งผลดลบันดาลประทานพร ให้คณะญาติโยมทุกคนทุกท่านศิษยานุศิษย์ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงทุกคนทุกท่านเทินเจริญพร